เรียกมันดิหมู หมูเอ้ยหมูหมูหมู หมูเอ้ยหมู เรียกก่อนเรียกให้มาเร็วๆเดี๋ยวมันก็มาแล้ว เออเรียกเขา หมูเอ้ยหมูหมูเร็วๆลักกี้ไปด้วย เรียกสิเรียกหมูเอ้ยหมู เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา หมูเอ้ยหมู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  หมูเอ้ยหมูหมูหมู หมูมาหาลักกี้หน่อยเร็ว เรียกสิ เรียกมันดิเดี๋ยวมันมาแล้วเออ เรียกดิเรียกหมู หมูเอ้ย เรียกสิเรียกไม่มาหรอกมันไม่มาหรอกไม่เรียกมันนะ หมูหมูหมู หมูมาหาลักกี้หน่อยเร็ว หมูหมูหมู เดี๋ยวมันก็มา หมูเอ้ยหมู หมูมายังหมูมายัง เหี้ยเล่นกับมึงแล้ว